กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีสวยๆเลยนะครับ วันนี้ผมโจวังบัวนะครับ มาในนามซุ้มท่าน13นะครับ วันนี้เรียกเป็นซุ้มกันแล้วครับ อย่าเรียกฟาร์มเลยครับ เพราะว่าไก่มี100-200ตัวเองครับ แต่ว่าคัดเน้นๆนะครับ เป็นสายป่าก๋อยพัฒนานะครับ ให้พี่น้องได้มาคัดหาเลือกซื้อกันเอานะครับ วันนี้ผมจะมาแบบว่า นี่ครับ มา เสริมหัวอาหารไก่เล็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้ พวกเขากินหน่อยครับ เสริมครับ ขายที่บ้านเป็น ที่ทำเป็นป่าก๋อยพัฒนานะครับ ป่าก๋อยแข้งง่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ จะเอาไปลงช่อง YouTube นะครับ ก็ จะทำช่อง YouTube ก็เลยเอานี่แหละครับคัดสรรไก่ลงไปนะครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยครับ ก็ นะครับ ก็จะมาเล่าประวัติสายคร่าวๆให้ฟังนะครับ สายข้าวนี่ก็เป็นลูก เจ้าบางแก้วทั้งหมดเลยนะครับ ก็ชุดนี้ ชุดเป็น ไก่สาวไก่หนุ่มก็จะเป็นลูกเจ้าบางแก้วบวกแม่ทุเรียนเขียวเวหานะครับ ซึ่งก็ได้เอามาผสมไว้นะครับ ทุเรียนเขียวเวหานี่เป็นแม่เบอร์หนึ่งของเพื่อนผมนะเพื่อนบอยผมนะครับ ผมก็ได้แบ่งลูกของเขามาอีกต่อหนึ่งนะครับ ก็มาผสมกับเจ้าบางแก้ว ก็ได้ออกมาก็เป็น นี่ครับชุดนี้นะครับ ชุดที่เห็นนี่นะครับ ตัวเมียก็30-40ตัวนะครับ แล้วก็ตัวผู้นี่ก็จะตกประมาณ20ตัวนะครับ เพราะว่าผสมไว้ก่อนที่บางแก้วเสียชีวิตก็ได้อยู่7แม่นะครับ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สวยเลยครับ ตัวผู้ ไก่ที่บ้านนะถ้าไม่มีเขาเนี่ยผมจับเชือดทุกตัวนะครับ แสดงว่าเป็นลูกนอกคอกครับ <laughs> ไก่ที่บ้านต้องมีเขาทุกตัวครับ ตัวเมียก็ต้องมีเขาครับ ไก่เล็กไก่นมต้องมีเขาให้หมดนะครับ มันโซโล่กันไปเมื่อวานครับเนี่ยฮะนี่เจอข้อหัวครับ เจอแผลบรมครูเลยนะครับ ส่วน นะครับ นี่ครับคู่ตีเขานะครับ ส่วนตัวนี้เจอแผลแบบ <laughs> หัวเป้าหลังเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องสืบครับ ตีได้2แผลนะครับที่บ้าน ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ท่านที่3กราบสวัสดีครับ